ใช่ต้องบอกว่านะฮะ30 เซตนี้ไม่ใช่เซตธรรมดา เป็นเซตที่คุณเจมส์จิได้เลือกมาแล้วเรียบร้อย
ทำไม
ใช่ครับผม
ยังไงอะหน้าตาเป็นยังไงอะ
อยู่ข้างหลังเคาน์เตอร์ครับ
<laughs> ขออนุญาตนะครับโชว์นิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้ผมนั่งแล้วเห็น
อ๋อ
ครับ
คุณคะ
ว้าวเซตนี้เลยเซตนี้เลย
นี่
อันนี้คือไม่ใช่แค่แบบว่าเราจะเอามาให้แบบถุงผ้าน่ารักน่ารักอย่างเดียวคือไม่ใช่นะฮะ
ครับ โอ้โหใจโอ้โหคุณก็ใจเย็นนะฮะ
ดิฉันจะบอกเลยว่าในนี้มันมีอะไรบ้างคะคุณเจมส์
ครับคือโอเคถุงผ้านี่ที่เราเห็นก็คือเราให้ด้วย
ครับได้ถุงผ้าด้วย
แต่ว่าเรามีของข้างในครับที่เรียกว่าเป็นของที่ดีมากๆอันแรกก่อนเลยครับหยิบอันแรกก่อนเลย
นี่คือสิ่งที่พิเศษเลยครับ
คุณดิฉันหยิบออกมาได้ไหม
ได้ เอาอันแรกก่อน
ครับ
เอาอันที่หนักที่สุดก่อนเลยครับ
หนักที่สุด
เอาที่หนักที่สุด
หนักที่สุดก่อนเลยครับ
ทำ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 
จัดเต็มมากบอกเลย
ออกมาแล้ว
มันหนักผมเชื่อถืออยู่ เห็นแล้วท้อ
ครับ
ทุลักทุเล
ครับ
นี่ค่ะ
สูตรนี้เลย
ครับผม
2.7 กิโลกรัม
ใช่ครับเป็น
ครับ นะ
และยังไม่หมดแต่เพียงเท่าโน้น
สมาร์ทฮาร์ท
ทอดเท่านี้
นี้ อาหาร
นี่มีเพิ่มเติมกันด้วย
สอง มีอาหารเม็ดแล้วก็เป็นอาหารเปียกด้วย
นะครับผม
ยังไม่หมด
สำหรับยังไม่หมดอีกแล้วครับ
ครับ
ครับ
อันนี้โชว์นิดหนึ่งครับ SmartHeart Signature นะครับอันนี้มีด้วยกัน 2สูตรครับ
คุณให้เยอะมากเลยนะฮะวันนี้ ให้เยอะมากเลยนะฮะให้เยอะไหมครับ เยอะใช่ไหม
คุณไม่คิดว่าดิฉันอยากทุลักทุเลบ้างเหรอคะ
โอเค
นะฮะ ทั้งหมดนี้เลย
เรา ก็มีอาหารเป็นอีก2สูตรนะครับ
คุณอันนี้คือให้2แพ็คอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่แบบนี้เลย
24 ซอง
ใช่แล้ว
ใช่
2.7 กิโล
ใช่
โอ้โห
บ้าจริง
กล่องครับผม
แถมมีกระเป๋าด้วย
แล้วก็มีกระเป๋าด้วยตั้งแต่ทีแรกที่เราเห็นมาแล้วก็มีทั้งหมดนี้เลยนะครับ
ครับผม
และ เซตนี้ชื่อเซตคือเซตนี้ที่เจมส์เลือก
เซตนี้ที่เจมเลือกเองครับ
และผมอยากจะบอกว่าตอนนี้หลายคนอยากเลือกแล้ว
ครับผม แล้วกติกานี้ผมจะได้มันยังไง
กติกาครับ
ครับ
คุณก็อยากได้ด้วยเหรอคะ
ครับ
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราซื้อให้เดี๋ยวเราซื้อให้
ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะครับ อ๋อโอเคได้ครับ
เดี๋ยวคุณก๊อฟซื้อให้
ใช่
ตัดจากเงินของก๊อฟไม่เกี่ยวกับผมนะฮะ
เดี๋ยวก็ซื้อให้เจมส์เองเพราะว่าเซตนี้ที่เจมส์เลือกแต่
เอา
ครับผม
ตอนเจมส์พูดเสียงนุ่มละมุนมากขออีกครั้งได้ไหมคะ
ครับ
เซตนี้ที่เจมส์เลือก
เซตนี้ที่เจมเลือกครับ
อ่ะโชกี้
ยังไงจ๊ะ
เซตนี้ที่เจมส์เลือกคุณพูดบ้าง
โอ้ยคุณนะ
จะดูไม่น่าซื้อเลยอ่ะ
อ ยากดูความแตกต่างเหรอ
โอเคทีนี้กติกาคือ
ครับ
เราจะมีในช่วงนี้อีกแค่15เซตเท่านั้น
15 ท่านเท่านั้นซึ่งบอก
หมายถึงว่า 15ท่าน15เซต
ใช่
ใช่
เหมือนเมื่อกี้เลยครับผม
นะฮะขออนุญาตบอกกติกาเพิ่มเติมนะ
กาครับ
กติกาค่ะ
ขอบคุณมากครับนะฮะซึ่งนะครับสำหรับผู้โชคดีที่ได้รับ
ขอบคุณครับ ไม่จบวันนี้ไม่จบแน่ๆผมว่าฮะ
สำหรับผู้โชคดีครับที่จะได้รับเซตนี้นะฮะจะต้องมีเงื่อนไขอยู่ว่า
ว่า
นะฮะจะต้องให้ว่าครับผม
เด้ ไม่ใช่ครับผม
นะฮะจะต้องทำการเดี๋ยวจะมีการสแกน QR code สแกนจ่าย
ค่ะ
บัตรเครดิตได้นะฮะบัตรเดบิตได้
ค่ะ
บัตรติดได้ไหมฮะ
อะไรก็ได้ขอให้มีตังค์อยู่ในนั้นนะคะ
ติด <laughs> ได้หมดเลย
ได้หมดเลยค่ะ
นะครับอันนี้เพื่อความรวดเร็วในการชำระเงินนะ
ถูกต้อง
ฮะแล้วก็จะได้สิทธิ์15 ท่านเท่านั้น
ครับ
ถูกต้อง
นะฮะซึ่งแน่นอนครับว่าจะไม่ใช่เราสองคนไม่ใช่คุณเจมส์ด้วย
ครับ
ใช่
แต่จะเป็นตัวท่านเองที่อยู่ตรงนี้เป็นผู้สุ่มดวงของตัวเองครับ
ทีนี้ก็แอบถามก่อนเนื่องจากว่ามันมีแค่15สิทธิ์
ครับ
ผู้
รบกวนถามว่าคนที่อยู่ตรงนี้ใครสนใจ15สิทธิ์นี้ยกให้ก๊อฟดูหน่อยยกมือให้ก๊อฟดูหน่อย
ครับ ชูมือ
ถ้าสมมติว่าเกิน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
ถ้าเกิน15สิทธิ์เราจะให้จับฉลาก เพื่อลุ้นเงินกิน เกินไหม
นะฮะ ตอนแรกไม่เกินตอนนี้เริ่มเกินแล้วครับ
ผมขอกติกาใหม่ทั้งหมดได้ไหมครับว่าไง
ครับผม
ครับผม
ตอนแรกให้ 15 สิทธิ์
อ่ะตอนนี้ขออนุญาตคนท่านที่ชูมือนิดนึงได้ไหมฮะนิดนึงนิดนึงทีมงานดูเลย น่าจะพอดีกับ สลากที่เราเตรียมไว้
ใช่
นะครับอ่ะเฉพาะที่ชูมือครับนำมือของท่านนะครับเดี๋ยวทีมงานจะไปหาหย่อนและหยิบหนึ่งใบ
ค่ะ
และห้ามทำอะไรทั้งสิ้น
แต่ในหนึ่งใบอย่าเพิ่งเปิดนะ
ครับผม
หย่อนและหยิบหนึ่งใบ
เดี๋ยวเราจะเปิดพร้อมกัน
โอเคครับ
โอเค
นะฮะ
เพราะฉะนั้นทุกคนพร้อม